สิบธันวาคมปีที่แล้วสิบธันวาคมปีก่อนอย่างเงี้ยเขาเข้ามาดูว่า ทางผมเนี่ยก็ได้ช่วยช่วยเป็นไม้เป็นมือเป็นปากเป็นเสียง แล้วก็ช่วยในการเอ่อ ทำนำพา เอฟ ซี เข้ามา เข้ามาในร้านนี้เพราะว่าอย่างลุงพลเนี่ย เอาจริงๆอ่ะเดินไปตามถนนจริงๆเนี่ยถ้าไม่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 มีคนดูโซเชียลไม่มีคนอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เขาจะไม่รู้ว่าลุงพลเป็นใครใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าจะดูแต่ข่าวเงี้ยก็จะมีแต่ข่าวไม่ดีเพราะข่าวดีๆเขาจะขายไม่เขาจะขายไม่ได้แต่ถ้าข่าวดีๆเนี่ย ไม่มีหรอกมีแต่ข่าวร้ายๆสำหรับเขา แต่แต่สำหรับถ้าจะดู YouTube เนี่ยมันจะมีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายอยู่ในนั้นแต่ว่าข่าวดีเขาอะมันยังมีอยู่ อ่าอย่างทางผมเนี่ยผมก็จะช่วยกัน ประชาสัมพันธ์ในทางที่ดีบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่า พอข่าวร้ายปุ๊บโอ้โหรุมกันมาอย่างเงี้ยพอมีข่าวร้ายข่าวอะไรที่เกี่ยวกับลุงพลนะหรือไม่ก็คนที่เคยมาสนับสนุนลุงพลอะไรเงี้ยเขาจะบี้มาหาลุงพลเลยอ่าเขาทำนักข่าวได้จะบี้มาหาเลยทุกทุกเรื่องที่ผ่านมาทุกเรื่องเลยแต่ถ้าเป็นอันนี้ก็ลองศึกษาดูครับแต่ถ้าเอาไปทำสกู๊ปนะก็คือมันจะมีหลายๆอย่างอย่างพวกผมเนี่ยคือผมดูอยู่ตลอดดูทุกวันคุยกันทุกวันแต่ว่าคุยผ่านแชทนะฮะผ่านแชทในไลน์ในไลฟ์สดอย่างเงี้ยก็เราก็จะรู้ว่าเออความเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้าง
รายได้เยอะไหมพี่
ผมเหรอ
เขาถามว่ารายได้เยอะไหม
เดือนหนึ่งก็ ร้อยกว่าเหรียญสองร้อยกว่าเหรียญครับ เพราะว่าผมนี่มันไม่ได้ คือ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่า ได้
เอาน้ำกินไหม เอาน้ำกินไหม ไม่ ไม่ที่จะเห็นตรงหูใช่ไหม
This is when we're going to stop smoking.
เดี๋ยว
Yeah?
ต้องหยุดต้องหยุด น้องหยุด
Can you tell them this is very kind of them? It's very interesting.
น่าสนใจมากเลยน่าสนใจมากขอบคุณมาก
ที่ ที่ที่อยู่เนี่ยมันมันไม่ใช่ว่ารายได้เขาจะเท่ากันหมดนะครับ
อืม ใช่ครับ บางคนก็รายได้อย่างเสืออย่างเงี้ยเขาเก่ง
บาง อืม
รายได้เขาก็จะ เอ่อเป็นพันเหรียญก็ได้อย่างเงี้ย
ครับ
อ่าแต่ว่าของผมเนี่ยผมไม่ใช่สายอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคนที่ เอฟ ซี ที่สนับสนุนลุงพลเนี่ยเขาก็จะคอยติดตามดูคลิปดูอะไรให้อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นก็จะไปออกแนวนี้หมดเนี่ยรายได้ของผมมีให้ดูนะถ้าอยากดู ถ้าอยากดูนะ
การ การการที่อ่าอย่างที่พี่อิสระเขาบอกว่า
<laughs> อ่า
คาดหวังอะไรไหมที่เรามาพระธาตุพนม ว่าจะต้องคาดหวังมาเจอ เอฟ ซี เยอะแยะมากมายไหม พี่อิสระบอกเมื่อเช้าก็บอกว่า หลักๆ เอฟ ซี ไม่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 ได้มาที่นี่เยอะจนจนมาก ถึงขนาดจะต้องมาแล้วไปไหนไม่ได้ ส่วนใหญ่ เอฟ ซี ที่อยู่เขาดูอยู่ใน
ครับ
ในโลกโซเชียล
ถูกต้องครับก็คือพวกเราออนไลน์กันอย่างเงี้ยเออ
แต่ละช่องนะห้าร้อยเป็นพันเนี่ยรวมกันก็วันหนึ่งก็ดูหลายหมื่นคนอย่างเงี้ย
ตอนนี้ช่องนี้พันเจ็ด
เขาจะอยู่ เขาจะอยู่แบบนั้น
อ่ะอันนี้ไลฟ์สดเหรอ
รายได้เลย
เป็นไรส่วนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ ที่เขา นั่นน่ะ ผมอย่างผมเนี่ย ผมมีช่อง YouTube อยู่นะ ช่อง YouTube ก็ทำคลิปด้วยเนี่ยก็ยังทีก็ โทรศัพท์อยู่ในโทรอยู่ในกระเป๋าไม่ได้ค่อยได้ออกมาถ่ายแล้วหรอกแต่คนอื่นเขาจะถ่ายถ่ายถ่าย
แต่อย่างตอนนี้ออนไลน์อยู่เนี่ยมีคนดูอยู่พันเจ็ดร้อยคน
ไม่ใช่พันเจ็ดคน
นะ พันเจ็ดคนอ๋อก็พันเจ็ดคนก็เยอะนะ
นั่นเป็นคน
Does he does he feel lonely when his YouTubers aren't around?
ลุงลุงมีเหงาบ้างไหมอ่ะถ้าแบบพี่ไม่อยู่อะ
เหงาครับ
โอ้ยดีใจครับ
เออผมไม่เชื่อเหงาเหงา
ดีดีใจที่บอกว่าดีใจคือหมายถึงว่า เราดีใจถ้าเกิดทุกคนที่ยังอยู่เนี่ย คือเขา เขายังต้องการ พึ่งพึ่งตัวเราอยู่หมายถึงว่าเขายังต้องการที่จะถ่ายทอดตัวเราให้ให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะ ถ้าวันหนึ่งเขาบอกว่าฉันพอแล้วฉันจะไปแล้ว มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะถ้าเขาจะไป ถ้าเกิดว่า ปีหน้าไม่เหลือใครเลยมันก็ไม่เป็นไรผมก็ยังถ่ายทอดชีวิตผมได้อยู่เหมือนเดิมเพราะว่าผมก็มีช่องทางของผมแต่คนอื่นที่ยังอยู่ด้วยเนี่ยคือหมายถึงว่า เขามี เอฟ ซี แฟนคลับที่ที่ไปกระจัดกระจายอยู่ตามทุกตามทุกช่องเนี่ย หมายถึงว่า เขาไปให้กำลังใจคนเนี่ยเขาอยากช่วยเขาก็จะเข้าไปอยู่ไปดูแลเป็นกำลังใจอีกฝ่ายหนึ่ง เหมือนกับ แต่ทุกอย่างก็จะมารวมอยู่ที่ผมกับป้าแตนหมายถึงว่า กลุ่มนี้อาจจะไม่ได้เดินทางตามผมไปจุดนี้อาจจะได้ไป อันนี้ก็อาจจะได้นั่งพูดอย่างเดียวสร้างประเด็นดราม่าอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันมันมีหลายกลุ่มหลายหลายแบบหลายรูปแบบ
เอฟ ซี ลุงพลนี่ชอบดราม่าครับ เอฟ ซี ลุงพลชอบดราม่า
สรุปคือไม่เหงาครับ ไม่เหงาถ้าอยู่คนเดียวไม่เหงาเราอยู่กับครอบครัวอยู่กับป้าแตนอยู่กับครอบครัวญาติ ไม่เหงาครับ ครับ
ไม่
ครับ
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 ครับผม ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
เช่นกันครับ
ครับ
ขอให้ขอให้เรื่องราวที่ผมพูดวันเนี้ยให้มันอยู่ในกลุ่มที่แบบว่า มันมันมันเป็นเรื่องราวที่ ที่อยากให้ให้คนอีกเยอะแยะได้เห็นนะว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นกับผมแล้ว ก็อย่างที่บอกคือปรัชญาชีวิตมันมาจากการกระทำในแต่ละวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน ทำยังไงแล้วเราจะมีความสุข อย่าไปทุ่มแทนคนอื่นเขา
มีมีเสริมนิดนึงที่ลุงบอกว่าลุงพลก็คือสินค้า คือถ้าปกติทั่วไปเนี่ยถ้าเรา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวหันหันกล้อง
อ่ะ
เอาใหม่
คือที่ปกติเนี่ยถ้าเราจะไปถ่ายใครใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตาสีตาสาคนที่เดินอยู่ข้างทางใช่ไหมเราจะต้องมีจ่ายเขาเป็นค่าตัวเขาใช่ไหมครับปกติแล้ว แต่นี่เขาไม่ได้นะเขาไม่ได้เงินจากพวกเรา ที่ถ่ายนะก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็หลาย ๆ คนเมื่อก่อนคนถ่ายรุมถ่ายเป็นร้อยเป็นร้อยร้อยคนอ่ะเป็นสองร้อยคนด้วยที่รุมถ่าย
เป็นร้อยบางคน
แล้วก็ได้เงินได้ทองกันเดือนหนึ่งเป็นแสนๆเนี่ยเขาไม่ใช่จะได้นะ
แล้วก็เป็นแสนห้าหกแสนก็มี
เออแล้วบางคนซื้อรถซื้อบ้านกันเยอะแยะเลยนะช่วงสมัยก่อนนะช่วงสมัยก่อนนะตอนที่ประมาณตอนที่อยู่ที่กกอกนะครับก่อนก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่
บ้านสามหลังก็มี
หกสี่หกห้า fever มาก
อ่าเพราะฉะนั้นนะ fever มาก คนดูเนี่ยเอ่อ YouTube เนี่ยเป็นรายได้ที่แน่นหนามากนะครับ
หลักหมื่น
ทุกคนมีบ้านมีรถป้ายแดงกันทั้งๆที่เป็นช่วงที่เศรษฐกิจมัน low มากช่วงนั้นนะครับ ช่วงไอ้โควิด สิบเก้า เข้านี่โอ้โหเป็นช่วงที่ เสียใจมากคนอื่นๆนะแต่มีคนที่มามาติดตามลุงพลมายูทูบเบอร์ที่มาถ่ายลุงพลทั้งๆที่ลุงพลไม่รู้จักใครเลยนะพอมาถ่ายปุ๊บกลายเป็น F อะไรนะ YouTube ลุงพลอะไรเงี้ยพอไปทำพฤติกรรมไม่ดี YouTube ลุงพลเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยทั้งๆที่ลุงพลไม่รู้จักใครเลย อันนี้อันนี้คือมันมันมันเกิดมาจากตรงนั้นเยอะมากนะฮะทั้งๆที่ลุงพลไม่รู้จักว่าหัวนอนปลายเท้าของใครว่าเป็นใครมาจากไหนเลยนะเหมือนผมมาอย่างเงี้ย ถ้าผมไม่ทำตัวพฤติกรรมไม่ดีไป เอ่ออันธพาลใส่ใครเนี่ยกลายเป็นว่าลุงพลเสียหายด้วยเออเพราะว่าผมมาถ่ายลุงพลแค่นี้เองครับแต่ทั้งๆที่ลุงพลไม่รู้จักผมเลยว่ายังไงเออ เป็นอย่างนั้นจริงๆเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
I think we can just watch them all disappear now.
Yeah.
โอเคได้ค่ะเรียบร้อย Um
Yeah.
anything else
No, I think we can. I think we,
we done because
we should definitely want to work with them again.
yeah uh
But for today,
what do you think of
let's, let's get their contact
สวัสดีนะครับเอฟ
เอ่อลูกค่ะเอ่อ
ซี ทุกท่านนะครับ
จะไป
ก็
ดูก่อนว่าเป็นยังไงที่สภาพของเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นไปได้เผื่ออาจจะพรุ่งนี้ขอมาตามดูที่ตื่นชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
พรุ่งนี้ผม ทำงานอยู่
Or whenever see.
อยู่วังเยี่ยม
อ๋อตอนไหนก็ได้ค่ะตอนไหนก็ได้
ครับพรุ่งพรุ่งนี้ผมจะอยู่ที่บ้านวังเยี่ยม ผมจะไปทำบ้านให้พ่อ
อ๋อ tomorrow
นะครับ
tomorrow evening Father's house is available วันจะวันไหนก็ได้วันพุธมะรืนเนี่ย
That's right. ครับ
มะรืนได้ไหมคะมะรืนได้อยู่ตรงนี้
ครับ
มะรืนอยู่ใช่ไหมคะตอนปกติ
ก็คือผมอยู่ที่บ้าน ปู่ผ่องย่าพาก็ไปได้ครับ
เอาเหรอคะอยู่ที่ไหนคะ
ครับไปได้ อยู่บ้านวังเยี่ยมอยู่ติดจำปาดงนะครับ
อยู่ใกล้ๆกับที่ลงไปเมื่อเช้า
ใช่
อยู่ใกล้ๆกันบ้านพ่อเขาเขาไป ทำบ้านให้พ่อ
ทำบ้านให้พ่อเดี๋ยวฝนมันมาเดี๋ยวจะ
น้องคนขับรถเขามีเบอร์ของของใครอยู่เผื่อเผื่อจะได้ถามทาง
ก็เบอร์พี่นวัดที่พี่ได้
อ๋อที่ได้ใช่ไหมมันถามทางได้อยู่ใช่ไหมโอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะนัดเข้าไปก่อนให้จะเข้าไป
ก็นะครับเขาอยู่ด้วยกันกับผมครับ ครับ ก็ผมก็ให้พี่นวัดนั่นแหละเป็นเป็นสื่อให้
ว่าลุง ได้ค่ะ ได้
เวลาใครติดต่อ
ขอบคุณมาก He said his father house but he said oh I have to go follow his father โอเคขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณมากนะลุงนะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
Thank you.
ทุกคนค่ะ
Thank you.
เขาบอกว่าเขา เออเขาทำงานเกี่ยวกับ บี บี ซี บี บี ซี ส่วนผู้หญิงไม่มา
เคยได้ยินนะ บี บี ซี อ่ะ
ไอ้สารคดีไง
ครับแล้วก็อะไรนะเสือ
สารคดี
ตาอะไรนะ ตาแล้วอีกคนอีกคนหนึ่งอ่ะ
ลืมแล้วชื่อมันเป็นชื่อภาษาอิสลาม
อาจารย์ศิระ อาจารย์ศิระ
อัลจาซีรา
โอ้ยโชว์หมดเลยไหม
โอ้โฮ ลำบากเหมือนกันเนาะ
โอ้ยมันไม่ได้
ลุกนั่ง ลุกไม่ขึ้นเลยนะ โอ้โฮ นะ อา ๆ นะ สถานการณ์หนักเหมือนกันนะน่ะเนาะ
YouTube แต่ละคนนี่กับ YouTube สว
เออ อื้อฮือ อะ นี่นะครับ ก็
เดี๋ยวหนูมายืน ยกของอยู่
พี่นวัดแกจะไป เที่ยวงานนะ
อืม
เข้ากลับไปกลับเข้าไปงานเหรอ
ใช่แกจะกลับไปเที่ยวงาน เที่ยวงานพระธาตุ
โอ้โฮ ไปเทพธาตุต่อเหรอ
ใช่
อ้าว เดินมายังไม่เบื่ออีกเหรอ?
แกไม่ได้กลับเดี๋ยว
อ๋อ ไม่ได้กลับเนาะ เออ แกอยากจะไปเที่ยว ร ริมโขง ริมโขง
คนเยอะวันนี้อะเนาะ
เออ
ถ้าพี่อีดกับ พี่พรเนี่ย
ลุงพานให้หนูถุงนึง
จะพักที่ไหน
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
ของมา
เราจะปิดปิดก่อนอย่าเพิ่งถ่าย
นี่นะครับเอฟซี
ดูที่ริมโขงแล้วก็หาที่พัก
ถุงนึง
โอ้ หาที่พักแถวนี้
เดี๋ยวตอนเย็น